วันนี้ครับเพื่อนๆในบอร์ดนินจานะครับ ก็ตามความฝันนะขับรถมาเที่ยว เขื่อนรัชประภานะครับ
มาดูห้อง
ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วรวมหลงด้วยก็ประมาณ800โล <laughs> เมื่อยเลยนะครับวันนี้ ก็อันนี้มีไปเจอเพื่อนร่วมทริปนะครับอยู่ราชบุรีนะครับ อันนี้มากับแฟนผมมาคนเดียว <laughs> ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับคร่าวๆนะครับ เมื่อคืนก็เมื่อวานมาถึงประมาณ6 โมงกว่าๆแดดร่มลมตกเลยแบบมันไม่มี มันเริ่มมืดแล้ว เลยไม่มีแบบให้ดูแบบสวยๆนะครับ มันมืดแล้วด้วยไม่ได้ถ่ายเลย อันนี้เป็นลักษณะ แพนะครับคร่าวๆ ก็มา3คนนี้ก็เบ็ดเสร็จก็คนละ 2,500 นะครับ รวมค่าอาหาร3มื้อมีที่พักให้ มีหมอกมีไอ เช้าๆมีชะนีมาร้องหาเพื่อนด้วยนะครับ <laughs> ผัว ถ้าใครชอบแบบแนวลุยๆแบบ คันทรีแบบบ้านๆหน่อยนะครับ ดูน้ำนะครับเขียวเป็นมรกตเลยสวยมากแต่พอดีฝนตกอยู่ ทางนู้นก็จะเป็น เรือนะครับ ไว้ให้พานักท่องเที่ยวมานะครับเป็นสำนักส่วนกลางทางนู้นนะครับ ก็ขำๆครับไม่มีอะไรมากพักผ่อนหยุดหลายวันนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากมาออกทริปนี้ก็ แนะนำนะครับ ปวดเมื่อยบ่ายไม่หาย <laughs> ขับนินจามา105นะครับ103ช่วงชุมพรแล้วถนนไม่ค่อยดีช่วงประจวบนะครับไม่ค่อยดี120หลังนั้นก็อัดมา104 105นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไป ถ้ำทะลุเหรอ เดี๋ยวอัดมาเรื่อยๆนี่9 โมงกว่าแล้ว โอเคครับ